จดหมายเหตุแห่งพุทธอาณาจักรของพระภิกษุฟาเหียน บทที่สี่ ข้ามภูเขาตะซุง หรือโอเนียนถึงกีจา อาจเป็นสการะโดหรือบางจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกในแคว้นลาดัก เมื่อการแห่พระในเดือนที่สี่เสร็จไปแล้ว พระภิกษุเซ็งซาวโดยลำพังผู้เดียว ได้ออกตามชาวตาละตาผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ขวนขวายในพระธรรมวินัย ออกเดินทางไปทางจังหวัดโกพิน ส่วนฟาเหียนกับเพื่อนสงฆ์ได้ออกเดินทางต่อไปทางราชอาณาจักรตะตีโฮ โดยใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบห้า วันจึงถึง พระราชาแห่งแคว้นนี้นับถือพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาโดยเคร่งครัดเช่นเดียวกัน มีพระภิกษุอยู่ในแว่นแคว้นนี้ หนึ่งพัน รูป ส่วนมากที่สุดเป็นนิกายมหายาน คณะของฟาเหียนได้หาที่พักอาศัยอยู่ สิบห้า วัน จึงออกเดินทางต่อไปทางทิศใต้ เป็นระยะเวลาสี่วัน เมื่อได้ผ่านไปในระหว่างภูเขาตะซุงลิง อันยืดยาวแล้ว ก็พบกับนครยุหุย ณ ที่นี้ฟาเหียนกับเพื่อนสงฆ์ได้หยุดพักการเดินทาง หาที่พักอาศัย เมื่อเวลาพักประจำฤดูร้อนได้ผ่านพ้นไปแล้ว ฟาเหียนกับเพื่อนสงฆ์ได้ออกเดินทางต่อไปในระหว่างภูเขาเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วัน ถึงนครกีจา ณ ที่นี้ได้บรรจบพบกันกับภิกษุฮุยกิง และเพื่อนสงฆ์ที่ไปด้วยกันอีกสองรูป บทที่ห้า การประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่ ห้าปีต่อครั้ง พระบรมสารีริกธาตุพืชพันธุ์ในภูมิประเทศ พระราชาแห่งประเทศนี้ได้โปรดให้มีการเปิดสภาประชุมสงฆ์ซึ่งเรียกว่าปัญจบริษัทขึ้น การเช่นนี้ในประเทศจีนก็มีการประชุมใหญ่กำหนดห้าปีต่อครั้งในทำนองเดียวกัน เมื่อเริ่มจะเปิดการประชุม พระราชาได้อาราธนาพระสมณะทั้งหลายในแว่นแคว้นทั่วทุกแห่งมาประชุม พระภิกษุต่างเกลื่อนกล่นเข้ามาประดุจดังก้อนเมฆ และเมื่อพระภิกษุที่มาประชุมพร้อมกันครบถ้วนแล้ว สถานที่ประชุมอันตกแต่งประดับประดาไว้อย่างวิจิตรงดงามยิ่ง ก็ได้เปิดขึ้น ธงอันทำด้วยผ้าไหมก็ถูกชักขึ้นไป ปลิวอยู่ตามลม บนเพดานของสถานที่ตกแต่งด้วยเครื่องห้อยแขวน ดอกบัวทองและเงิน ซึ่งประดิษฐ์ทำขึ้น ได้ติดอยู่ด้านหลังเบื้องบนของพระที่นั่ง ของผู้ที่เป็นประธานการประชุม เสื่อและอาสนะอันสะอาดได้ปูลาดไว้โดยเรียบร้อย เมื่อพระภิกษุทั้งหลายเข้ามานั่งพร้อมกันแล้ว พระราชากับเสนาอำมาตย์ราชบริพารทั้งหลาย ต่างก็ประเคนของถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะโดยสมควรแก่พระธรรมวินัย การประชุมนี้ได้เริ่มเปิดขึ้นในต้นเดือนแรก และเดือนที่สองจนถึงเดือนที่สาม ตลอดเวลาในภาคฤดูใบไม้ผลิ เมื่อการประชุมได้เสร็จลงแล้ว พระราชาได้ทรงตักเตือนให้เสนาอำมาตย์ราชบริพารทำการสักการะบูชาเป็นพิเศษอีก และให้ทำการติดต่อกันไปตั้งแต่วันต้น และสอง สาม สี่ ห้า ต่อไปจนครบเจ็ดวัน และเมื่อกิจการทั้งหลายได้สำเร็จลงแล้ว พระองค์ได้ทรงผูกม้าสำหรับขับขี่ตัวหนึ่ง ด้วยอานและบังเหียน พร้อมเสร็จด้วยพระองค์เอง ให้รออยู่ และในขณะเดียวนั้น ได้ทรงเลือกเสนาอำมาตย์มีสกุลเกียรติศักดิ์สูงสำคัญยิ่งคนหนึ่ง ให้ขึ้นขี่ม้านั้น แล้วให้ทรงจัดเอาผ้าขาวที่ทอด้วยขนสัตว์อันละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นวัตถุสำคัญยิ่งที่พระสมณะทั้งหลายจำเป็นต้องประสงค์ ทรงน้อมนำเข้าถวายแจกจ่ายแก่พระภิกษุทั้งหลาย และในขณะเดียวนั้นได้ทรงกล่าวคำอธิษฐานถวายอมาตย์ที่ขี่ม้าไปด้วยพร้อมกัน และเมื่อได้ทรงแจกจ่ายถวายสิ่งของเสร็จแล้ว พระองค์ทรงขอถ่ายคืนจากภิกษุสงฆ์อีกทีหนึ่ง ในแว่นแคว้นนี้เป็นภูมิประเทศซึ่งตั้งอยู่ในระหว่างภูเขา มีอากาศหนาวเย็น จึงทำการเพาะปลูกข้าวและพืชพันธุ์ต่างๆไม่ได้ นอกจากข้าวสาลีอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเพาะปลูกให้แก่จัดได้ ภายหลังเวลาเมื่อพระภิกษุทั้งหลายได้รับส่วนแบ่งข้าวสาลีประจำปีไปแล้ว ก็ถึงคราวเป็นฤดูที่สำแดงปรากฏว่า ในเวลาเช้ามีหิมะตกปกคลุมทันที ตามการที่เป็นอยู่เช่นนี้ พระราชาจึงทรงขอต่อพระภิกษุทั้งหลายว่า ต่อไปพระภิกษุจะเข้ามาขอรับข้าวสาลี อันเป็นส่วนของพระภิกษุทั้งหลาย ขอให้เป็นไปในเวลาที่ข้าวสาลีสุก และเก็บได้แล้วเสมอไป ในนครนี้กระโถนอันเป็นของพระพุทธองค์ใบหนึ่ง ทำด้วยหินมีสีคล้ายกับบาตร กับยังมีพระทันตธาตุบรรจุไว้ในสถูปองค์หนึ่ง ประชาชนทั้งหลายคอยพิทักษ์รักษา และมีพระภิกษุผู้เป็นสานุศิษย์อีกกว่าพัน ซึ่งมีภาระคอยดูแลพิทักษ์รักษาอยู่ ณ ที่นี้ด้วย พระภิกษุในนครนี้ทั้งหมดล้วนเป็นนิกายหินยาน ภูมิประเทศทางทิศตะวันออกแห่งภูเขาตอนนี้ ประชาชนแต่งกายอย่างสามัญด้วยเครื่องใช้อย่างหยาบๆ ประดุจดังในแคว้นตะชิน แต่มีต่างกันอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งณที่นี้มีทั้งผ้าที่ทอด้วยขนแกะอย่างละเอียดอ่อน กับทั้งผ้าที่ทอด้วยขนสัตว์อีกชนิดหนึ่ง หรือทอด้วยผม ได้สังเกตเห็นข้อวินัยปฏิบัติของพระสมณะทั้งหลายในที่นี้ เป็นที่น่าประหลาดใจ ด้วยได้มีพรรณนาไว้โดยพิสดารมากมายเหลือเกิน นครนี้ตั้งอยู่ในท่ามกลางทิวภูเขาตะซุงหรือโอเนียน เมื่อได้เดินทางต่อไปข้างหน้าเพียงไร ก็จะเห็นต้นไม้ต้นหญ้า และต้นผลไม้ผิดแปลกแตกต่างกันกับต้นไม้ใบหญ้าในประเทศฮั่นเรื่อยไป เว้นแต่ไม้ไผ่ ทับทิม และอ้อยเท่านั้น บทที่หก เข้าสู่อินเดียภาคเหนือ แคว้นทารทะ รูปจำลองพระเมตไตยโพธิสัตว์ จากนี้ฟาเหียนกับพวกได้ออกเดินทางต่อไปทางทิศตะวันตก เข้าสู่ภูมิภาคแห่งอินเดีย ภายหลังที่ได้ใช้เวลาเดินทางมาแล้วหนึ่งเดือน และเป็นการสำเร็จสมประสงค์ได้ข้ามทิวภูเขาโอเนียนตลอดไป ซึ่งเป็นที่ที่หิมะตกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ทั้งฤดูหนาวและฤดูร้อน ตามทางในระหว่างทิวเขานี้มีพญานาคอันมีพิษร้ายแรง ซึ่งถ้าใครไปทำให้บังเกิดความโกรธขึ้นเมื่อใด ก็จะพ่นน้ำลายซึ่งเป็นพิษออกกระจายไปตามลม จะเป็นเหตุบันดาลให้บังเกิดหิมะตกห่าใหญ่ และบังเกิดพายุพัดกวาดทรายฟุ้งตลบ เมื่อใครไปต้องประสบภยันตรายอันร้ายแรงเช่นนี้เข้าแล้ว แม้หนึ่งในหมื่นคนก็จะไม่มีใครสามารถครองชีวิตให้รอดพ้นไปได้ ประชาชนในแว่นแคว้นแถวนั้นเรียกนามทิวภูเขาพืชนี้ว่า ภูเขาหิมาลัย เมื่อฟาเหียนกับพวกได้ออกเดินทางเข้าไปทางอินเดียภาคเหนือแล้ว ณ บัดเดี๋ยวนั้นก็ได้ไปประสบเข้ากับราชอาณาจักรเล็กๆแคว้นหนึ่ง เรียกนามว่า ตะโตลาย ณ ที่นี้มีจำนวนพระภิกษุมากหลาย และทั้งหมดเป็นฝ่ายหินยาน ในราชอาณาจักรนี้แต่โบราณกาลว่า มีพระอรหันต์องค์หนึ่ง โดยฤทธิอำนาจอันมีอยู่เหนือสภาพธรรมดา พระอรหันต์องค์นั้นได้นำพานายช่างผู้เฉลียวฉลาด มีฝีมือดีคนหนึ่ง ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดุสิต ให้พิจารณาดูส่วนสูงและผิวพรรณแห่งพระเมตไตยโพธิสัตว์ ให้ประจักษ์ชัดเจน และเมื่อกลับลงมาแล้วก็ให้จัดการสร้างรูปจำลองขึ้นด้วยไม้แก่น ได้ทำกันอยู่ถึงสามครั้ง นับแต่ครั้งแรกถึงครั้งที่สุด รูปพระเมตไตยะจึงสำเร็จแล้วสมบูรณ์ มีส่วนสูงถึงแปดสิบศอก และวัดฐานจากเข่าข้างหนึ่งถึงอีกข้างหนึ่งได้แปดศอก โดยตัดขวางของขาทั้งสอง ในวันอุโบสถ รูปพระเมตไตยโพธิสัตว์นี้ ได้เปล่งรัศมีพุ่งรุ่งโรจน์งดงามยิ่งนัก พระราชาแห่งประเทศนี้ และแว่นแคว้นที่ใกล้เคียง ต่างก็ประกวดประขันซึ่งกันและกัน น้อมนำเอาสิ่งของมาถวายเครื่องสักการะ เป็นเครื่องสักการะบูชา สิ่งที่เป็นอยู่นี้ และที่ปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่มีมาแล้วแต่โบราณกาล บทที่เจ็ด ข้ามแม่น้ำสินธุ สมัยเมื่อพระพุทธศาสนาได้แผ่ข้ามแม่น้ำสินธุไปทางทิศตะวันออกเป็นครั้งแรก ฟาเหียนกับพวกได้ออกเดินทางต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นับเวลาสิบห้าวัน โดยสถลมารคที่เลียบไปตามเชิงแห่งพืชภูเขา เป็นทางเดินที่ขรุขระแสนจะลำบากยากเข็ญ และเลียบไปตามริมฝั่งแม่น้ำซึ่งเป็นหน้าผาสูงชัน ซึ่งประมาณส่วนสูงจากระดับฐานพื้นล่างขึ้นไปตั้งหนึ่งหมื่นศอก เมื่อเข้าไปใกล้ๆริมขอบทาง ชะโงกมองลงไปตาจะลายทีเดียว และถ้าปรารถนาจะเดินตัดตรงไปข้างหน้าท่าเดียว จะไม่มีพื้นที่สำหรับจะวางเท้าก้าวต่อไปได้เลย โดยเบื้องล่างของริมทางด้านหนึ่งนั้น ก็คือกระแสแห่งแม่น้ำที่มีชื่อว่า สินธุ ในสมัยก่อนได้มีผู้ทำการสกัดหิน ทำเป็นขั้นบันไดไต่เฉียงลงไปตามยาวของหน้าผา นับจำนวนได้เจ็ดร้อยขั้น ถึงในขั้นต่ำที่สุดมีสะพานเชือกแขวนข้ามแม่น้ำ ซึ่งจากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งในราวแปดสิบเก้า เรื่องราวของทางตอนนี้มีปรากฏแล้วในจดหมายเหตุของล่ามเก้าคน แต่ไม่ใช่กังอีนและกันยิง ที่ได้มาถึงตำบลนี้ พระภิกษุเหล่านั้นถามพระภิกษุฟาเหียนว่า เท่าที่ทราบกันมาว่า พระไตรปิฎกแห่งพุทธศาสนาได้แผ่ไปทางทิศตะวันออก เป็นครั้งแรกนั้นเมื่อไหร่ ฟาเหียนตอบว่า ได้สืบสวนจากประชาชนในแว่นแคว้นเหล่านั้น คือในเมืองจีนและตามทางที่ผ่านมาโดยตลอดแล้ว ก็กล่าวกันเพียงว่าบรรพบุรุษได้บอกกล่าวสั่งสอนสืบเนื่องกันต่อต่อมาแต่โบราณกาล และว่าภายหลังกาลเมื่อรูปพระปฏิมาพระเมตไตยโพธิสัตว์ได้ประดิษฐานขึ้นแล้วในอินเดีย ขณะนั้นมีพระภิกษุในอินเดียองค์หนึ่ง ได้นำเอาพระสูตรและวินัยเดินทางมาข้ามแม่น้ำที่ตรงนี้ พาเอาไปเผยแผ่ทางแคว้นเบื้องทิศตะวันออก บัดนี้รูปพระโพธิสัตว์เมตไตยะได้ประดิษฐานล่วงมาแล้วสามร้อยปีเศษ ภายหลังการเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานมาแล้ว ซึ่งในขณะนั้นเป็นในรัชสมัยของพระเจ้าปิงแห่งราชวงศ์เจ้าเสวยราชสมบัติ ดังนั้นจึงเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่า พระพุทธโอวาทได้เริ่มต้นแพร่หลายไปทางทิศตะวันออก ในสมัยครั้งเมื่อประดิษฐานรูปพระปฏิมาขึ้นดังกล่าวมาแล้ว และถ้าไม่มีพระเมตไตยะไว้ตลอดต่อมาแล้ว ก็จะมีมหาวิญญาณของพระบรมครูองค์ใดเล่า ซึ่งจะเป็นผู้สืบเชื้อแห่งองค์พระศากยะ ผู้ทรงเป็นปฐมเหตุแห่งการที่จะไปประทานสิ่งอันประเสริฐสามประการไว้ และได้ประกาศแก่มหาชนในแว่นแคว้นแดนไกลๆทั่วไป ดังที่พวกเราได้ทราบกันอยู่แล้วนี้ เราทราบกันอยู่แล้วว่า แท้จริงการที่จะเผยความลึกลับออกให้เห็นกระจ่างแจ้งกันโดยแพร่หลายนั้น ไม่เป็นการที่บุคคลธรรมดาจะพึงกระทำได้ และดังนั้นความฝันของพระมหาจักรพรรดิหมิงแห่งราชวงศ์ฮั่น จึงเป็นมูลเหตุที่สมควรให้มีขึ้นแท้ บทที่แปด บูยังหรืออุทยานอาราม และถนนหนทางทั้งหลายรอบพระพุทธบาท ภายหลังเมื่อฟาเหียนกับพรรคพวกได้ข้ามแม่น้ำสินธุแล้ว ณ บัดนั้นก็เข้าสู่ราชอาณาเขตบูจัง ซึ่งที่จริงก็คืออินเดียภาคเหนือนั่นเอง ประชาชนใช้ภาษาพูดอย่างมัชฌิมประเทศแห่งอินเดีย มัชฌิมประเทศอินเดียที่ฟาเหียนเรียกนั้น คือราชอาณาจักรซึ่งตั้งอยู่ศูนย์กลางแห่งประเทศอินเดีย อาหารและเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็อย่างสามัญ เป็นแบบเดียวกันกับในมัชฌิมประเทศอินเดีย พระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังรุ่งเรือง นิวาสถานซึ่งพระภิกษุพักชั่วคราวหนึ่งก็ดี หรือสถานที่อาศัยอยู่ประจำโดยถาวรก็ดี เรียกกันว่าสังฆาราม สังฆารามเช่นนี้มีหมดจดด้วยกันในราวห้าร้อยแห่ง พระภิกษุในอารามเหล่านั้นเป็นนิกายฝ่ายหินยานทั้งหมด เมื่อมีพระภิกษุเป็นแขกเดินทางไปถึง มีความประสงค์จะขอพักอาศัย ก็จะได้รับอนุญาตให้อยู่องค์ละหนึ่งวัน ภายหลังกำหนดนี้แล้ว ก็จะได้รับคำบอกให้ไปหาสถานที่พักของตนเองใหม่ มีเรื่องราวที่เล่าสืบกันต่อๆมาเรื่องหนึ่งว่า ในกาลครั้งหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จมาสู่อินเดียภาคเหนือ พระองค์ได้เสด็จมาถึงนครแห่งนี้ ได้ทรงเหยียบรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายลงไว้ในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งผู้ที่ได้ไปพบเห็นมาแล้วบางคนก็ว่ายาว บางคนก็ว่าสั้น ตามแต่ความคิดเห็นของเขา รอยพระพุทธบาทนี้ยังคงมีปรากฏอยู่ และถือกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทอันแท้จริง จนตราบเท่าทุกวันนี้ มีสถานที่เป็นศิลาอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งยังคงเห็นปรากฏอยู่ กล่าวกันว่าเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงตากผ้า และเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงกระทำให้พญานาค ผู้เป็นพรานตนหนึ่งกลับความประพฤติเป็นธรรม ศิลาลูกนี้สูงสี่สิบศอก และกว้างกว่ายี่สิบศอก ด้านหนึ่งของศิลาลูกนี้เกลี้ยงเกลา พระภิกษุฮุยกิง ฮุยตะ กับตาวจิง ออกเดินทางล่วงหน้าไปยังสถานที่อันสถิตพระพุทธฉายาลักษณ์ ซึ่งอยู่ในเมืองนาครก่อน ส่วนฟาเหียนกับภิกษุอื่นๆ ยังคงยับยั้งอยู่ในวูชัง และถือเอาเป็นที่พักอาศัยอยู่ตลอดเวลาในฤดูร้อน เมื่อพ้นฤดูร้อนแล้ว ฟาเหียนกับพวก ก็ออกเดินทางต่อไปทางใต้ บรรลุถึงจังหวัดซูโฮโต บทที่เก้า เมืองซูโฮโต นิยายพระพุทธเจ้าเรื่องหนึ่ง ในเมืองนี้พระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรือง มีสถานที่ในนครนี้แห่งหนึ่ง มีนิยายกล่าวกันสืบต่อมาว่า ท้าวสักกร ผู้ปกครองเทวดาทั้งหลาย ใคร่จะทดลองน้ำพระทัยของพระพุทธองค์ ในกาลครั้งเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์แต่ปางก่อน โดยจำแลงกายเป็นนกเหยี่ยวตัวหนึ่ง บินไล่ขับนกพิราบตัวหนึ่งไป เมื่อพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็น ได้ทรงเฉือนเนื้อออกจากพระองค์เองสดๆชิ้นหนึ่งแล้ว ทรงวางไว้เป็นค่าไถ่แทนชีวิตนกพิราบ ต่อมาเมื่อตรัสรู้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงปัญญาเห็นแจ้งหมดจดทุกประการแล้ว ได้ทรงท่องเที่ยวพร้อมด้วยสาวก บรรลุถึงตำบลนี้ ได้ทรงเล่าให้พระสาวกทั้งหลายฟังว่า ณ สถานที่นี้ในกาลก่อนครั้งหนึ่ง พระองค์ได้ทรงไถ่ชีวิตนกพิราบไว้ด้วยก้อนเนื้อสดของพระองค์เองชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นประชาราษฎร์ในเมืองนี้จึงทราบเรื่องอยู่ด้วยกันทุกถ้วนหน้า และในตำบลนี้ได้สถาปนาสถูปขึ้นองค์หนึ่ง ซึ่งประดับประดาด้วยแผ่นอันกไลด้วยทองและเงิน บทที่สิบ คันธาระ นิยายแห่งพระพุทธเจ้า ฟาเหียนกับเพื่อนสงฆ์ได้ออกเดินทางจากทิศตะวันออก ต่อลงไปทางตอนใต้ เป็นระยะทางห้าวัน ก็ถึงแว่นแคว้นคันธาระ ณ ที่นี้ธรรมวิวันธนะ ราชโอรสของพระเจ้าอโศกราชผู้ครอบครองอยู่ ในครั้งเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ พระองค์ได้ทรงสละดวงพระเนตรให้กับชายคนหนึ่งณที่นี้ และที่ตำบลนี้ประชาชนได้พร้อมใจกัน สร้างพระสถูปใหญ่ขึ้นไว้องค์หนึ่ง ประดับประดาด้วยแผ่นโลหะที่ชุบอาบด้วยทองและเงิน ประชาชนในแว่นแคว้นนี้ส่วนมากเป็นนิกายฝ่ายหินยาน ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้ที่บทที่สิบครับ และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ผู้ฟังทุกท่านครับ